อุ้ย ไอ้คนทางนู้นก็ร้อง เจอเห็ด เจอดงเห็ด โอ้ย ฝั่งนู้นเต็มเลย เต็มเลย เพิ่นว่า โอ้โห เจอแล้ว เจอแล้วทุกคน โอ้ ปาด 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 เยอะหลายแท้ เยอะอีหลี โอ้ โอ้ อีหยังติดขาข่อย ทุกคนดู ปูด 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 ดู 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 โอ้ย ทุกคนดู โอ้ย ทุกคนดูเห็ดเหลือง เห็ดมันปูทุกคน อ่ะ ค่อยๆ หัน ป๊าด ทุกคน เห็ดมันปู
เก็บละเด้อ บัดนี้สิพาเก็บได้บัด
กิโล 900 กว่าบาทไทยทุกคน หู อู้ อู้ เยอะมากเลย เห็ดที่ฝรั่งชอบกินมากและก็แพงมากทุกคน นี่ นี่ ดู ดู อันนี้ก็คนป่านะทุกคน
คนป่า
อันนี้ก็คนป่า
ไกด์ ไกด์ ไกด์
อ่ะ
โอ้ เยอะเกิน เก็บไม่ทัน มันจะเก็บยังไงตรงไหนก่อนดี
แหม อย่าเอามือบังว่ะ เอาครอบทำไมอย่างนี้เมื่อกี้
มันก็ต้อง คัดหัว ยุ่งยุ่ง เอ้ย หักเลย ตัดขาทิ้งซะหน่อย
ปิด ปิด
เนี่ย น้องอยู่ตามใต้มอส ถ้าถอนมอสน้องจะใหญ่มาก
น้องจะยืดตัวหาแดด
โอ้ย ยุง
โอ้ย ดึงอะไรไวแท้
มันเหมือนเห็ดขอนขาวบ้านเราอะ แต่เป็นเห็ดมันปู เวลาขึ้นจะขึ้นเป็น
เจ๊ ทำไมเจ๊เอาขาตัดอะไรออกใหญ่ๆ เจ๊ไม่เสียดายบ่
เอาเพื่อ ก็ไว้ให้มันเป็นเชื้อเยอะไง เสียดายเพื่อ
ก็เอาขาตัดทิ้ง เอาดูอะ ตัดขาทิ้งไว้ครึ่งต่อครึ่งเลยน่ะ เอาปิด ปิด ปิดให้เขาเกิด นี่ อันนี้คือบ่เอา
เอา มันมุน
มันมุนบ่
เยอะแยะเต็มป่าเลยเธอ เต็มภูเลย ดูที่น่ะ ยุงนี่ เอา ดูนะ ไป หมดทางเก็บปะเนี่ย เอา ถอยไปปะเนี่ย ไปเก็บเป็นกูเด้อ
เอาเนี่ยเลย
เอาแบบยังไง
ให้ซอยตบบนน่ะ โอ้ย ยุงก็หลายเนี่ย
ตบหน้าเจ้าของ
ถามว่าเอายากันยุงไหม บ่ว่ะ แม่ยายนี่เอาตัดขาถิ่มหลายหลาย
เนาะ ก็ขาวๆ ก็คือเป็นเชื้อมันไง
ปิด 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 ปิดให้เชื้อมันขึ้น
ดอกเล็กก็ไม่เก็บ โอ้ย พอละ พอ สเปรย์มาให้เอ้ย ถามหาสเปรย์ว่าให้จะกูดหามือ
ก็ยังสเปรย์อยู่บนรถยนต์
อ้าว ต้องไปติดตัวมา
ไม่งั้นจะถามบอกว่าเอาไอ้สเปรย์ทาไหม
โอ้ ก็คือบ่ติดมาพร้อม
มันหนัก ก็เจ้าของบอกว่าบ่เอา
ข้างหน้าอีกกับจุ่มบักใหญ่งามเอ้ย หมดจุ่มเนาะ หมดทุ่งเลย เพื่อสิเก็บไว้บ่ ตอนแรกก็ว่ามันจะไม่เยอะไง นี่ อ้าว ยุงอะไรวะ ยุงฝรั่งหน้ามืน บินมาเสียบปุ๊บ ดูด
เสียบปั๊บ
เสียบปั๊บ ดูดปั๊บ เลือด
ปากกระแหลมน้ำ
เออ บ่คืออัน
ยุงไทย
<coughs> ยุงไทยก็มันสิเกาะได้ ก็มันสิดูดได้ ยุงนี่ตัวใหญ่หน้ามึน อาศัยความใหญ่ความหน้ามึน บินปุ๊บ เกาะปั๊บ เสียบปั๊บ กูบ่ย้านความตายแล้ว ตายเป็นตายเด้ ยุงฝรั่งนี่ มันโซถิ่มตายก็ตาย กูมีอีกเยอะดิ
พวกกูมีอีกเยอะ
เออ พวกกูมีอีกเยอะ กูตายกูก็มีอีกเยอะ ใช้เอามีดตัดอย่างนี้เลย เออ ใช้เอามีดตัดเลย ตัดขาเลยจ้ะ มีดตัดขา ตัดขาเลย ไม่ต้องถอนขึ้นมาตัดขา มีดตัดไปเลย วิธีการเก็บที่ถูกต้องของฝรั่งเขาบอกอย่างนี้เลยจ้ะ เชื้อมันได้ติดไว้เหมือนเดิม แล้วมันก็เร็วด้วยนะพี่ว่า อ้าว ยุง มาสิพ่อสิแม่มึง เหลือแต่มือหน่อยๆ กับตา มึงสิมา อันมาเกาะดัง เกาะตา เกาะปาก เกาะหน้ากู
ดู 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 อันนี้ป่าเห็ดสวีเดนทุกคน ป่าไม่รก แต่มันจะเหนื่อยขึ้นเนิน
มันเป็นถนนแบบเป็น อุ้ย เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง
ฮะ ไงบอ ใส่ละเห็ดเผิ้ง
อ่ะ ถือเข็มทิศ ถือเข็มทิศ ถือมันกันนะ ถือมันจักบาทกัน
อันนี้คนป่าเก็บเห็ด
ถือมัน
ส่วนอันนี้เข็มทิศกลับบ้าน คนป่าพาคนเมืองหลงเห็ด เออ หลงป่า
บ่ได้หลงเด้อ หาทางออก
ด้วย GPS วะ
ไม่ใช่ เข็มทิศก็ยังว่าเข็มทิศ เข็มทิศมันต้องมีเข็มทิศเวลาเข้าป่าบอกทิศ ทิศใต้
นี่ มักคัก
อย่างนี้เลย มันเหมือนเห็ดขอนบ้านเราเนาะ แต่มันสีเหลืองเนาะ ดอกเนี่ยคือประเทศ เอาแพรมาสิ พี่ เปิดผอบ
พบเห็ด
พบเห็ด พบอย่างอื่น เอาเก็บมาจักหน่อย โซ เอาเข็มทิศเอามาบัด ไปสิย่างเข็มทิศใหญ่บัด